วิวัฒนาการและการปรับตัวของอุตสาหกรรมเพลงไทยในยุคอัลกอริทึม สวัสดีครับทุกท่าน ข่าวริมคลองว่าด้วยจุดจบของอุตสาหกรรมเพลงไทย ถึงเวลาแล้วหรือ อะไรที่ทำให้หลายคนคิดแบบนั้น หรืออาจเป็นเพราะต้นข้าวได้สร้างปรากฏการณ์ที่มีคนนิยม โดยที่ไม่ต้องมีค่ายสังกัด อุตสาหกรรมเพลงไทยในปัจจุบันกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างถอนรากถอนโคน จากเดิมที่เน้นคุณค่าทางอารมณ์และความทรงจำ sentiment driven ไปสู่การวัดผลด้วยข้อมูลดิบและตัวเลข data driven โดยมียอดวิวเป็นสกุลเงินหลัก การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบต่อทั้งกระบวนการสร้างสรรค์ผลงาน บทบาทของศิลปิน และโมเดลธุรกิจ ศิลปินยุคใหม่ไม่สามารถพึ่งพาเพียงทักษะทางดนตรีได้อีกต่อไป แต่ต้องสวมบทบาทเป็นนักการตลาด และผู้สร้างคอนเทนต์ เพื่อให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของอัลกอริทึมบนแพลตฟอร์มอย่าง TikTok และ YouTube แม้โอกาสในการเข้าสู่ตลาดจะเปิดกว้างขึ้น แต่ความสำเร็จในยุคนี้กลับมีความเปราะบางสูง และต้องแลกมาด้วยการทำงานที่หนักหน่วงในหลายมิติ การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างจากปลายหัวใจสู่ปลายนิ้ว อดีต อุตสาหกรรมเพลงเคยผูกพันกับความรู้สึกและความทรงจำของผู้ฟัง แต่ปัจจุบันหน่วยวัดคุณค่าได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คือ การเปลี่ยนมาตรวัดจากความรู้สึกที่จับต้องไม่ได้ กลายเป็นข้อมูลดิบที่นับได้แม่นยำ เช่น ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดแชร์ และระยะเวลาการรับชม หรือ retention time อิทธิพลของเวลา ในยุคก่อน ศิลปินใช้เวลาเป็นปีในการบ่มเพาะอัลบั้ม แต่ในยุคปัจจุบัน สาม วินาทีแรก คือจุดตัดสินว่าผู้ฟังจะหยุดดูหรือเลื่อนผ่าน ความอำนาจของแพลตฟอร์ม เวทีหลักย้ายจากวิทยุและแผงเทป ไปสู่ YouTube และ TikTok ซึ่งมีอัลกอริทึมเป็นตัวกำหนดโชคชะตาของบทเพลง ผลกระทบต่อการสร้างสรรค์ผลงานและแนวดนตรี ระบบนิเวศใหม่ที่เน้นความเร็วและกระแสระยะสั้น ส่งผลโดยตรงต่อโครงสร้างของบทเพลง คือ ความตายของเพลง Slow Burn เพลงที่มีเนื้อหาลึกซึ้งหรือต้องใช้เวลาซึมซับ Slow Tempo Complex Storytelling อยู่ยากขึ้น เพราะระบบถูกออกแบบมาเพื่อรางวัลความเร็ว การออกแบบเพลงเพื่อ TikTok เพลงต้องมีท่อนฮุกที่ติดหูภายใน สิบห้า วินาทีแรก และมีบีทที่สามารถนำไปสร้างวิดีโอต่อได้ทันที ความเปราะบางของชื่อเสียง ปรากฏการณ์ดังข้ามคืนจากไวรัลเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ก็พร้อมจะเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อมีไวรัลใหม่เข้ามาแทนที่ เนื่องจากฐานแฟนคลับไม่ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างค่อยๆ เป็นค่อยไป บทบาทใหม่ของศิลปิน คือ All in One Content Creator ในยุคนี้ทักษะการร้องเพลงและแต่งเพลงเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอต่อการอยู่รอด ศิลปินต้องมีทักษะเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง. Content Creator คิดและผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆ ได้ทุกวัน ส สอง Digital Marketer รู้วิธีโปรโมตตัวเองและเลือกช่วงเวลาในการโพสต์ที่เหมาะสม สาม. Editor and Admin ตัดต่อวิดีโอสั้นเองได้ และบริหารจัดการชุมชนแฟนคลับ หรือ Community Management สี่. Algorithm Specialist ต้องเข้าใจการทำงานของแต่ละแพลตฟอร์ม เช่น คีย์เวิร์ดบน YouTube หรือเทรนด์เสียงบน TikTok เทียบเท่ากับการเข้าใจทฤษฎีดนตรี โครงสร้างรายได้และโมเดลธุรกิจใหม่ ปัจจุบัน รายได้จากการขายสื่อบันทึกเสียง Physical Copies เกือบเป็นศูนย์ และรายได้จากสตรีมมิ่งก็น้อยเกินกว่าจะเลี้ยงชีพได้ อุตสาหกรรมจึงปรับมาสู่ สี่ เส้นทางหลัก เส้นทางรายได้ ลักษณะและข้อจำกัด หนึ่ง. ยอดวิวและสตรีมมิ่ง เปรียบเสมือนนามบัตรเพื่อยืนยันความดัง รายได้จริงหลังหักค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มและค่ายเพลง มักเหลือเพียงเล็กน้อย สอง. งานแสดงสดหรือไลฟ์เป็นเส้นเลือดใหญ่และรายได้หลัก แต่มีความผันผวนสูงตามกระแสความนิยม และสภาพเศรษฐกิจอิสระ สาม. สปอนเซอร์หรือแบรนด์ ศิลปินเปลี่ยนบทบาทเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีฐานแฟนคลับ แบรนด์จ้างงานเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรง สี่. แบรนด์บุคคล หรือ Personal Brand หัวใจสำคัญของการอยู่รอด คือการสร้างตัวตนและเรื่องราวที่ทำให้คนอยากติดตามชีวิต ไม่ใช่แค่ฟังเพลง เพื่อสร้างเกราะป้องกันความผันผวน กรณีศึกษา ต้นข้าวสุปรียา ต้นข้าวสุปรียาถูกยกให้เป็นภาพสะท้อนของศิลปินยุคใหม่ ที่เติบโตนอกกรอบค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ความดังที่จับต้องได้ไม่ได้เกิดจากการปั่นกระแส แต่เกิดจากการบอกต่อหรือ word of mouth และการแสดงสดที่ดึงดูดใจจนคนยอมจ่ายเงินซื้อตั๋ว ตัวตนที่เข้าถึงง่าย มีภาพลักษณ์เป็นเด็กสาวธรรมดาที่มีพรสวรรค์ ลดกำแพงระหว่างศิลปินและผู้ฟัง การกระจายความเสี่ยง สร้างตัวตนบนหลายแพลตฟอร์มพร้อมกัน และมีโมเดลรายได้ที่ครบถ้วน ทั้งงานจ้างและการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในวงการ สมรภูมิแห่งการแย่งชิงความสนใจ สถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่จุดจบของเพลงไทย แต่คือการสิ้นสุดของยุคสมัยเก่า สู่การเริ่มต้นของกติกาใหม่ คือ คู่แข่งที่หลากหลาย เพลงไม่ได้แข่งกับเพลงด้วยกันเองอีกต่อไปแล้ว แต่ต้องแข่งกับความเร็วของโลก เช่น คลิปแมวใน TikTok ซีรีส์ Netflix และการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันต่างๆ ความท้าทายสูงสุด คือศิลปินต้องรักษาสมดุลระหว่างความเป็นศิลปิน หรือ artistry กับความเป็นนักธุรกิจ หรือ business mindset ท่ามกลางสมรภูมิที่ตัวเลขและอัลกอริทึมมีอำนาจตัดสินความสำเร็จ ท้ายสุดคือพลังมหาชน ข่าวริมคลอง